มาแล้วค่ะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ กับ Toyota Revo 4 ประตูของเราช่วงนี้หากันเยอะมากๆนะคะขายดีสุดๆกันไปเลยกับคันนี้เลย ใครที่มองหารถ 4 ประตูใช้งานแถมยังมีแคลรี่บอยนะคะ จัดมาให้แล้ว นานๆจะมีเข้ามาทีแล้วบอกเลยว่าขายดีมากๆกับตัวที่มีแคลรี่บอยคันนี้จัดมาแล้วค่ะปี 2019 กับ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว E นะใครมองหารถสวยๆ สภาพดีฟรีดาวน์ยอดจัดได้ล้นเลยคันนี้ฟรีดาวน์นะคะเครดิตไม่มีปัญหาเครดิตดีประวัติดีจัดมาเลยค่ะกับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นใครอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์นะคะภายในสวยๆเบาะแบบเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำคุมโทนทั้งคันบอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยพวงมาลัย3ก้าน multifunction แคลรี่บอยลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืมนะคะเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ค่ะสามารถนะคะเซฟเบอร์เลยทักแชทและแอดไลน์เข้ามาได้เลยใครอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเป็นเพียงสภาพแรกเข้าเดี๋ยวเรามีปรับสภาพให้อีกทีนึงอยากได้ทักเข้ามาดูคลิปเต็มให้จบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่องอิ๋วรถกระบะมือ 2 เพชรยนต์และช่องอิ๋วรวมรถมือ 2 เกรด A นะคะ วันนี้อัปเดตรถสวยอีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ใครกำลังมองหารถที่มีแครี่บอยแล้วเป็น 4 ประตูออโต้ต้องรีบจัดเลยคันนี้บอกเลยว่าว้าวมากๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รถใช้งานหรือกำลังตัดสินใจนะคะ ขอให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับนะคะการ ตัดสินใจนะคะประกอบการตัดสินใจเลยนะคะเพราะว่าคันนี้มีเพียงแค่1คันเท่านั้นกับตัว 2.4e ของเราคันนี้เป็นเกียร์ออโต้มาจากโรงงานเลยนะคะสภาพว้าวมากๆนะคะมองหารถสภาพดีมองหา4ประตูแถมนะคะกำไรล้นๆคือได้แครี่บอยลงเล่มมาให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดำเนินการใดๆคันนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะต้องทักเข้ามาได้เลยขออีกทีนะคะคันนี้สามารถติดต่อได้ยังไงเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปค่ะลูกค้าขานะคะ0987067324 เบอร์นี้สามารถเซฟเบอร์ทักแชทและแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะใครที่มองหาตัดสินใจอยากได้รถที่แบบว่า feel เป็นรถกระบะนะคะเป็นรถครอบครัวใช้งานแบบพร้อมครบจบในที่เดียวนะคะอยากขนสัมภาระเยอะๆนะคะเอาแครี่บอยออกได้หรือวันไหนนะคะที่ต้องการนะคะ ไปกันหลายๆคนนะคะสามารถใส่แครี่บอยแล้วเข้าไปได้คือคันนี้แบบครบจบจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้อิ๋วจะมาพาชมในส่วนของสภาพตัวรถกันมากดีกว่าว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะรับเข้ามาสภาพแรกเข้าเป็นยังไงบอกเลยนะใครทันใครได้คันนี้ราคาดีนะคะเพียง 499,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวค่ะผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทใครอยากได้นะคะรีบทักเข้ามาได้เลยออกได้ทุกอาชีพนะคะคันนี้ไม่ได้ซื้อยากอย่างที่คิดไม่ติดปัญหาในเรื่องของแบ็คลิสบูโรค่ะซื้อท่านเดียวจบเลยขอรายได้เป็น2เท่าค่างวด 1.5 เท่าก็ยังได้นะคะแล้วแต่เครดิตแล้วแต่อาชีพแล้วแต่เอกสาร แต่บอกเลยที่นี่นะคะในส่วนของเงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะเงื่อนไขของสถาบันการเงินของเราที่นี่นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1เนี่ยสุดยอดแล้วนะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษก็มีเริ่มต้น 2.39% ต่อปีผ่อน 4 ปีได้นะคะหรือนะคะเงื่อนไขที่แบบนอกเหนือไปจากนั้นมาคุยกันทักเข้ามาได้เลยรถสไลด์มีบริการไม่ต้องห่วงในส่วนของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะหรือลูกค้านะคะที่นะคะไม่สะดวกในการมาเซ็นสัญญานะคะมาทำเอกสารเดี๋ยวทางอิ๋วนะคะเซลล์อิ๋วจะมีเจ้าหน้าที่นะคะไปหาไปบริการลูกค้าถึงหน้าบ้านหน้าชั้นเรือนเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าบอกเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินสีสวยมากๆได้ปี 2019 ถือว่าว้าวอยู่นะคะเลขไมล์ 180,000 โลเท่านั้นนะคะถือว่าใช้งานโดยปกติไม่ได้ใช้งานแบบหนักนะคะรถที่นี่ส่วนใหญ่นะคะเป็นรถของหน่วยงานนะคะเป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการ maintenance มีประวัติมีที่มามีที่ไปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นซื้อรถที่มีที่มามีที่ไปดีกว่านะคะสำหรับคันนี้บอกเลยนี่สภาพนี่ว้าวมากๆนะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะสีเดียวกันกับตัวรถค่ะไม่มีสี two-tone นะให้สังเกตอย่างนี้เลยนี่ไม่มี two-tone แน่นอนนะคะฝากระโปรงเดิมๆฟังจากตัวเสียงนะคะเสียงนี่ ไม่มีแบบทำสีมาหนาๆอย่างนี้ไม่มีโครงสร้างเนี่ยรับประกันเดิม 100% แน่นอนนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะเล่มทะเบียนนะคะไม่ต้องห่วงไม่มีสูญหายแน่นอนเล่มทะเบียนทุกคันนะคะที่นี่มีเล่มแล้วนะคะเราซื้อเงินสดเข้ามาเพราะฉะนั้นห่วงหายห่วงได้หมดปัญหาในเรื่องของกลัวเล่มไม่เต็มกลัวเล่มไม่มีนะคะผ่อนหมดแล้วกลัวเล่มไม่ได้กลัวไม่ได้เล่มอะไรเงี้ยหายห่วงไปได้เลยเพราะที่นี่เราอยู่กันมาถึง 24-25 ปีแล้วนะคะเรื่องของคุณภาพเรื่องของชื่อเสียงไม่ต้องห่วงนะคะอ่ะนี่แล้วก็ต่อมานะคะในส่วนของตัวเบ้าไฟ ตัวเบ้าไฟเห็นไหมคะนี่ไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะคะแล้วก็ช่องไม่มีช่องว่างเลยนะคะคราบเหลืองคราบไอ้น้ำรอยแตกไม่มีตัวหลอดไฟนะคะได้ไฟแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะคะรอยร้าวนะคะไฟเบ้าเดิมแน่นอน 100% ตัวไฟลงไฟเลี้ยวมีมาให้ครบเลยคันนี้รุ่นนี้สเปคนี้มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานให้ค่ะกระจังหน้าเดิมนะคะโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้บอกเลยว่าออกมาจากโรงงาน 100% แน่นอนนะคะป้ายทะเบียนป้ายนี้เลย8กไก่ทเท่า2087 จองคันนี้ได้คันนี้นะคะทักสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะมีเพียง1คันเท่านั้นนะราคานี้สเปคนี้นะคะสภาพแบบนี้ว้าวๆแบบนี้รถที่นี่นะคะเข้ามาสภาพนี้เลยเรายังมีการนำไปสปาเบาะนะคะนำไปเก็บงานเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ การเก็บงานเนี่ยไม่มีการบวกในส่วนของราคาเพิ่มแน่นอนแจ้งราคานี้ก็คือราคานี้นะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ด้านข้างค่ะในส่วนของรอยต่อระหว่างกันชน แนบชิดสนิทเลยนะคะในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะตัวซุ้มล้อไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวนะคะรอยลักยิ้มไม่ได้เห็นนะตัวฟิล์มนะคะใช้งานได้อีกยาวๆติดแบบรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว้าวมากนะคะว้าวสุดๆเลยนะคะถือว่าคุ้มมากๆนะคันนี้ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยก้มลงมาด้านล่างค่ะในส่วนของตัวยางนะคะตัวยางนะคะตัวยางนี่ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ถ้าจบในไลฟ์นี้นะเดี๋ยวดูก่อนว่ายางปีอะไรนะคะ จัดใหม่ให้4เส้นเลยดีไหมจัดใหม่ให้4เส้นเลยดีไหมลองดูนะคะว่านะตัวยางเนี่ยสามารถจัดใหม่ให้4เส้นได้ไหมนะคะลองทักเข้ามานะตัวยางได้ยางขอบ17นะคะสวยมากๆแล้วก็ตัวโช้คด้านบนค่ะไม่มีในส่วนของตัว ไม่มีในส่วนของตัวอะไรนะตัวคราบของเหลวใดๆทั้งสิ้นเลยถือว่าว้าวสุดนะ ตัวหนังสือโลโก้ตัวอักษรอยู่ครบค่ะไฟเลี้ยวติดมากับกระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะเข้ามาเลยนะแผงประตูด้านข้างค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะต้องขออภัยนะคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เจอน้ำเลยพี่ให้เห็นกันเรียวๆสภาพแรกรับเข้าพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ3ก้านมัลติฟังก์ชันมาให้แบบครบๆนะคะในส่วนของเครื่องยนต์นี่สตาร์ทเลยครั้งเดียวติดแอร์เย็นมากๆนะคะช่องแอร์ เห็นไหมคะช่องแอร์ไม่มีหักสักช่องเลยคอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะ สวยจริงคันนี้เกียร์ออโต้มาจากโรงงานนะคะพวงมาลัย3ก้านมัลติฟังก์ชันนะคะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะตัวแอร์เป็นแอร์ manual ค่ะลูกค้าเป็นแอร์ manual เกียร์ออโต้ สีดำสภาพว้าวสุดนี่ ตัวเบาะค่ะไม่มีฉีก เบาะเดิมนะคะนี่เน้นย้ำด้านบนหลังคาค่ะไฟเฟยนี่ออกหมดเลยนะคะด้านบนไม่มีนะคะไม่มีในส่วนของรอยยันใดๆทั้งสิ้นลำโพงนี้บอกเลยเมื่อกี้ขับมานะเครื่องเสียงดีสุดๆดีมากๆดีโคตรๆนะคะคันนี้นะคะใช้เชื้อเพลิงนะเชื้อเพลิงเบนซินนะคะเอ้ยโทษทีเชื้อเพลิงดีเซลนะคะใช้ B7 ได้นะคันนี้ประหยัดสุดๆเลยเดินทาง 500-600 กิโลเนี่ยหมดน้ำมันแบบหลักร้อยต่อขา ถือว่าว้าวสุดนะคะแล้วก็เร่ง speed นี่โหไม่ต้องห่วงเลยขับไปเถอะค่ะเหยียบไปเลยโหฉิวมากนะคะในส่วนของตัวเสาตรงกลางนะคะหัวน็อตไม่ขยับสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ถือว่าโครงสร้างค่อนข้างที่จะเดิมนะถือว่าโครงสร้างค่อนข้างที่จะเดิมเดิมมากๆเลยแหละไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะพลิกมาแน่นอนนะคะมือจับนะคะสำหรับนะคะบ้านไหนที่มีในส่วนของผู้สูงอายุนะคะขึ้นด้านหลังรถสูงก็จริงแต่เรามีบันไดข้างให้ด้วยแล้วก็มีส่วนของมือจับขึ้นให้ด้วยเพราะฉะนั้นสบายหายห่วงนะคะคันนี้ถือว่าว้าวสุดไปเลยนะคะอ้อมมาในส่วนของด้านหลังสักนิดนึงนะคะคันนี้ตัวยกสูงนะตัว Prerunner ในส่วนของด้านหลังค่ะแคลรี่บอยแท้ๆเลยนี่ กันชนท้ายติดมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ ฝาท้ายเปิดได้แน่นอน 100% ในส่วนของตัวเคลลี่บอยอ่ะเราเปิดแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะคะต้องใช้แรงนิดนึงนะ แต่บอกเลยว่าออกแน่ๆนะคะ ใช้งานได้ปกติลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานี่คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของสภาพนะคะ ด้าน ห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่ารถที่เนี่ยเครื่องยนต์เป็นยังไงฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วว้าวแค่ไหน อย่าลืมนะทักแชทเข้ามาถ้าชอบคันนี้กดติดตามช่องให้ไว้ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์หรือกดแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันสำหรับคันนี้ก็เหมือนกันเป็นอีกหนึ่งคันที่สามารถฟรีดาวน์ได้มาเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ สภาพด้านหน้าของห้องเครื่องยนต์มาแล้วนะคะ ที่บอกเลยว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ต้องขอประทานอภัย เรามาให้เห็นเรียวๆกันแบบนี้ แบตเตอรี่นะคะ มีการเช็คค่า CC ให้นะคะเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้า มีการเช็คแล้วค่า CC เหลือน้อยต้องเปลี่ยนนะคะ น้ำมันเครื่องคราบของเหลวเห็นไหมไม่มีย้อยเลยนะคะ ถือว่าเดิมมากๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับเลย นี่คือฝากระโปรงแท้ค่ะ มีร่องรอยการใช้งานนะคะ ในส่วนของตัวคำเตือนนะคะ จากฝากระโปรงนะคะ จากโรงงานมีมาให้แล้วครบ แผ่นกันความร้อนอยู่เต็มคันนี้เครื่องนะคะ ไม่มียกไม่มีเปลี่ยนตัวโครงตัวคานค่ะนะคะ ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อนะคะ ซ้ายขวาคานเดิมนะคะ แผ่นเพจอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าได้รถเดิมแล้วเครื่องยนต์แบบเสียงแบบเงียบมากๆนะคะนิ่งมากๆนะคะ ขับมานี่โคตรพุ่งเลยคันนี้ เพราะฉะนั้นชอบคันนี้แล้วกดติดตามไว้ให้ด้วยทักแชท add ไลน์เข้ามานะคะ ช่องทางการติดต่อไว้ให้ข้างล่างคลิปแล้ว ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ใครที่มองหาหรือว่าถูกสเปคคันนี้อยู่สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะคะทักเข้ามาได้ตลอดสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ